สำหรับวิดีโอของเราในวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับ 2026 GMC Canyon ซึ่งเป็นหนึ่งในรถยนต์ SUV ที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่งในตลาดรถยนต์ปี 2026 ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมไม่เพียงแค่ความหรูหราแต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และคุณสมบัติที่น่าประทับใจมากมาย GMC Canyon รุ่นปี 2026 มาในลักษณะของรถ SUV ที่มีความสมดุลระหว่างความหรูหรา และความแข็งแกร่ง ด้วยเครื่องยนต์ที่ให้กำลังสูง และระบบขับเคลื่อน4ล้อทำให้มันสามารถตอบโจทย์การขับขี่ในทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีสำหรับการออกแบบภายนอกนั้นยังคงเสน่ห์ของ GMC ที่มีรูปลักษณ์ทันสมัย และสปอร์ตรวมไปถึงการใช้วัสดุ คุณภาพสูงที่ช่วยเสริมความแข็งแรงและความปลอดภัยในการขับขี่ ในด้านของเทคโนโลยีภายใน 2026 GMC Canyon มีการปรับปรุงระบบ Infotainment ใหม่ๆ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน และอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ทั้งยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน การช่วยขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบเตือนการชนด้านหน้ารวมไปถึงระบบสื่อสารที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถสื่อสารได้อย่างง่ายดายระหว่างการเดินทาง ห้องโดยสารของ Canyon ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุชั้นเยี่ยมในการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ที่ให้สัมผัสหรูหราหรือไม้ธรรมชาติที่เพิ่มความอบอุ่นให้กับห้องโดยสารและสิ่งที่สำคัญคือความสะดวกสบาย ที่ไม่ว่าจะนั่งในตำแหน่งไหนก็ยังรู้สึกผ่อนคลายได้เต็มที่ ในเรื่องของสมรรถนะ 2026 GMC Canyon ไม่ทำให้ผิดหวัง ด้วยเครื่องยนต์ที่มีตัวเลือกหลากหลาย ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซินขนาดใหญ่ ไปจนถึงเครื่องยนต์ไฮบริดที่สามารถให้ความสมดุลระหว่างกำลังงอ และความประหยัดน้ำมันได้อย่างลงตัว และยังรองรับการขับขี่ที่หลากหลาย เช่น การขับขี่ในเมือง และการขับขี่ในเส้นทางที่ท้าทาย สุดท้ายนี้ก่อนจะจบการรีวิวอย่าลืมกดติดตาม ช่อง 20 Thailand Wiz ของเรา เพื่อไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ พร้อมทั้งรีวิวจากเราในครั้งถัดไปขอบคุณที่รับชมครับ